สบายดีพี่น้องอีกเธอหนึ่งเด้อพี่น้องชาวไทายหันเอามะม่วงมาแล้วนี่ดิกระจายไปเรียบร้อยนะพี่น้องเนะ <laughs> นักหนักสมสิบโลนะพี่น้องเนาะเออเมื่อนี้หันลมกระแฮงเนี่ยหลักไก่ย,ย่างก็คือเฮาอุ้ยมันถือกล่องลมผ่านกล่องพี่น้งองขึ้นหาซีเรียลได้าาย,ยินชาวไทยเยอะเนาะเอากระิมาติดเบ,บิงนะ่งเนาะทงละโลทงละโลพี่น้องมาเบิ่งกันว่าแบบมันสิได้มันสิได้เอาซีททงอยู่บ่อแลพี่น้องนะ ชาไทยก็เริ่มเป็นแม่ค้าน้อยเป็นแม่ค้าแบบแม่ค้ามือโปูม่ค้าใครมงห่วงสะกดนม่ะ้าใครเสือผ่านำนะ้อพี่น้องเนาะตอนนี้กำลังเอาเื่องลงเพ่นน้องพี่น้องผู้ได้ทีอยากอุนนุน้าไทยพู้ใดทีอยู่อ่าฝั่งลาวนะหรือว่าต่างแข้งสินะอออยูนในฝั่งลาวที่ต่างแข้งที่าาอยากต่างมะมห่วงกับ้าไทยเนาะก็สามารถติดต่อมาหา้าไทยได้เด้กพี่น้องเด้อเนาะ้าไทยกะพรมที่จะฝากให้ต่างแข้งเพราะว่ามองห่วง้าไทยนี้สดๆุดใหม่ๆหม่พี่น้องเด้อเนาะ ยังมันกะใช่เลยอึ๊บนี่เด้หน่ะพี่น้องมันยังมีอันอันนี้มันอยู่ฮะนะมันยังบริลลหล่นยังบริยังเนาะเหี่ยวกับบริเหี่ยวเลยยังสดๆใหม่ๆแบบนเนาะแต่กระบ่กโหคือกันอะไรล่ะฝั่งฝั่งไทยกับคือซีนี่ผมเป็นบางหม่องสามเลยวยูเดี๋พี่น้องมาหามาตีตังเลยเนาะเบื่อหนึ่งเปนซีนเดยประมาณสมัยซิงซิงกับซิงหาโลเดียซิงของเฮานี่เนาะซิงห้าโล มาบอกว่าได้จ um, ักน่อยจักน่อยน้องยังอือหัว่าลายลายพี่น้องเอยลงมากินหน้าเนาะมองหามีตะหมักใ่น้อยมีตะหมักในน้อยงามๆเลยลูกค้าส่วนลายที่เขาสื่อไปหาน่ะพี่น้องเขาสิมหมักกินแต่หมักนน้อยเขาผสุหมักกินหมักไงปุณณ์เอนี่เขาสิมหมักกินแต่แบบไเนี่เขาสิกินแต่สำนี้เนาะ แต่สามีหาเขาแบบเขาบอกเอ้ยมันใหญ่โพดมันมันแบบมันมีรสชาติฝาดเลยแล้วก็ะสมก็ะสมแห้งนัพยังเนาแต่ว่าตัวนี้ฮะมันมีรสชาติสมแล้วก็มีฝาดน้ำแต่ว่าตัวนี้เห็สีบัวฝาดปันได้นะเขาก็เลยแบบบัวซูหมักปันได้นัพยังเนาะมันต้องกินเวลาหากินสมนี่มันต้องกินมีฝาดมีสมนัพยังเนาะเออแต่ก็ประมาณว่าแบบกรอบๆเนี่ยเออลงโตเลยนัพยังเนาะกินสมอ่ะต้องเปลิเพชิแจ่วกันเนาะดิ เกือบจะเลจนถึงโูแล้วอ้านี่โลหนึ่งนี่เนาะพี่น้องเน,นาะโลหนึ่งโลหนึ่งก็สิได้ประมาณนี้แหละคนใดที่อยากสั่งน้ำซอไทยกัดติดต่อน้ำซอไทยมาได้เด้อพี่น้องเด้อซอไทยกับบริยูอันบริบริยูแล้วล่ะหาแนวเพชดเนาะพี่น้องเออเพราะว่าอีอย่างอีอย่างหนึ่งก็คือแบบเวลาเอาคลายเครื่องเห็นแบบเครื่องที่เ่าเอามาคลายมันคลายดีเนี่ยแล้วก็มันมันเบิดเนี่ยนะมันเบิดก็ยังว่าซอไทยเอามาบรายเนาะจิบโลเนาะพี่น้องเนาะ อันคลายช่องสมือสิบโลประมาณนี้แหละพี่น้องก็บบริการคู่มือดอกเพราะว่า,วาบางม่วงที่เฮาเอามานี่มันกับบริเวณวัดซีได้คู่มือแล้วอย่างเงี้มันก็บเป็นมาแบบเป็นห่อเป็นหอกของมันนะพี่น้องอ่าอย่นี้เลยเอามาจากสวนเขากระถางบางม่วงใหญ่คือกันแล้วเขาจังบิดมาบนมันน,น้อยๆนี่กับจิบมาเบิดลนะพี่น้องมันใหญ่สองพ่อขายเขาก็จังบิดมาเขาก็ต้องรอเวลาเนีเป็นถีสองทีมันใหญ่ซะได้ซหนึ่งกะจังเอามาอีกนั่งอย่างเงี้เขาเป็นเห็ดเป็นสวนใหญ่ใหญ่พี่น้อง เดนหนึ่งนะพี่น้องเนาะพี่น้องเอฟซีทางฝั่งไทยเนาะฝากอุนนุนชาวไทยใน่ยเด็กพี่น้องเด้อสุดสวยชาวไทยเนี่ยชาวไทยใครใครบางหมูหฮาสิบ่ระเบิ่งก่อนเราห้าสิได้ห้าสิบถุงดีู่บอกฝากอุนนุนชาวไทยใน่ยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะขายของไปวันวันนี่แหละแบกเครื่องแบกท้องกับแบกคนเดียวเห็ดคนเดียวไปไหนมาไหนก็ไปคนเดียว ไม่มีคนข้างกายไม่มคนข้างกายนี่แหละค่าบมีแพนเขาก็ต้องแบบเหมือยๆหน,หน่อยอย่งเขามีแพนเขากับบอมือยงโอ้ตัวนี้กายนะอุ้ยอุ้ยอุยอุยโทษมันจะซ้ำแบบมันซีซัำแล้วเนาะนี่นียแหละสองโลอึ๊บ ต้องยังไงทุกอย่างสี็จาวไทยใส่กับบุญยังดอกเบื่อบุญหม็นแบบบุญหม็นวัตถิเม็นโตเก่าตัวยังดอกที่จริงๆค่มันแบบสุกสุกของมันทำมันขาดแล้วอะไรก็เลยแบบเอามาใส่ทรงแบบซี้เนาะกินไปบาไปหาเก็บเอาทุกยางเก่ามาใส่บุญหม็นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะลมอะไรมือนี้ชาไทยรูสึกหนาวๆเนาะหนาวคุ้มอื่นดอกชาไทยฮะ หน้ามังโลหนึ่งยังบ่หอดเมื่อเนี้ยังไม่ตะหมักเนนู้ดเดพี่น้อยเอ้วทส่ได้หอดิบโลอยู่บนหะหอดแล้วเนาะว้ายอือสามโลมงไปมุงมาก็คือสิบ่หอดสิโล เราดังเนาะเพาว่าเขาสิบตัวหฮาเพยเฮาสี่แบบเฮามาขายเราเป็นแมมคาสาวขายเขาก็ต้องแบบอันานนน้อย่างที่็บบวาดอกสิมาตัวกันหมดหมดสิบโลนตัวสุท้ายสั่งนั่งตลอดน่ะในหกกรรม กายเอาสิตื่มให้ลูกคา้าไม่ได้นะ <laughs> เอาบอมพูวเอาสิได้จากโรวอย่างหนักนี่ดิอืมหมากมแต่หมากพอดีกินพี่น้องเลยํำนี่ฮะน้อยก็ไปมาน้อยแบบน้อยเขาบ่มากดอกน้อยฮะเขาแพงมากมาเป็นนาะนดีดีเอี่ยก็้ามาเห็ดเป็นถั่วคายสิกันนาลักซีเนาะแต่ว่าอยู่ตลาดแรงอ่ะโบโบซูเฮนเขาเอามามืองน้อยมา,มา,มาขายได้ดี ชั S <S ้นกน็สองสี่อะถักไปก่อนสองสี่หาโลอืมสิ้นหัวทิศท,ทงอยู่บ่ของเฮาน,นี่เนาะรือว่าเฮาติดให้ลูกค้ากายปรื้มกันยังไงเนาะถ้าถูกขอให้มังหมวงขายเบิดมื่อน,นี้เนาะบางเขนเซาไทยขายมังหมวงอ่ะพี่น้องเอ้ยซอกซมเสม,มอได้จังเบิดจีบโลฮะเนาะแต่ว่ามังหมวงเอาไทยกับบริเหยียร์เราเพราะว่า เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นอากาศเย็นๆเนี่มันกะมังหมวมันกะบบเหี่ยวง่ายเนาะรต่ว่าเป็นยามแรกนะมังวมนกับสีเที่ยวะอะไยห่านสะท้ายยอกมือนะไใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไรนีเพื่อนเได้เห็นกับประมาณสองสมมือแบอ่เดี่ เอาสูกว่าคือว่าใหญ่ใบแถแน่ไปบึกแน่ไปอีกหนึ่งหรือว่าแบบใหญ่ยงอนคนมาจากเนาะคนแบบคนส่วนขยายออกขนาดคนส่วนใหญ่ขึ้นนะคนบวกคนยังผลก็เริ่มโป่งเริ่มใหญ่ดีทีเนาะก็เลยเบิ่งคือโตใหญ่เนาะเพียงเนาะนั่นก็แต่หมากน้อยแล้วมันนี้่ด่ายดได้ตำหลังเนาะ ตหนึ่งพอดีเปร๊ะๆเลยมีทางฝั่งไทยเนะี่ยพนมีดอกเนาะบางที่เนะี่ยคนล่าเขาเอามาขายหนาะพี่นนอะบางที่เอามาแต่ทางฝั่งไทยก็มีไปจักหมังหมวงนี่เนาะอืมชาวไทยกับโบฮูแหล่งทีมาแนละ้วเพียงเนาะบบฮูอะ่ะอ่าบล็ทีเขาเด็ดมาเม็นสวนจากใสเนาะหนากะเจ กับหน่าจะเป็นจากฝั่งไทยแหละอืมเพราะว่าทรายเห็นกระเจ้าอันโพสตรงงนามันมีภาษาไทยติดอยู่เพราะว่ามองมวกมาจากอุบลบอกประมาณนี้แหละอ่าแต่กับบู้คู่คือกับว่าต้องเอามาแบบใดแบบใดก็เลยแบบมาค้ายหน่อยเนาะเป็นตัวแทนของเขาเอาเอ๋ล่ะ สองสี่หกแปดอะในอีกสองโลสูสูมาสีหอดิบ่ว่าสองโลหอดิบ่สองโลเน,นะาะสะทยผู้สึกว่าหมักแบบหมกักมันมีกางแบบน,นี้นะเพราะว่าผู้สึกว่ามันแบบมันชีสดมันชีใหม่เนี่ยน,นักยงเป็นมองมองสดมองมองใหม่นะลูกค้าเขากา็ยอมหับเฮ้าเนาะ เออเป็นมอง่วงสดประมาณนี้นะโลดีเลยนี่โล่หนึ่งโลสุดท้ายขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้เหลือขายกระสุงเสมอจังเบิดบางเถอก็เมือนึงขายดีสุดๆเนาะเังเนาะแล้วก็บุกเกอร์สิโลดอกจะไทยขายนะ กะว่าเขาเป็นลายย่อยบ่แม่นลายใหญ่เนะน้องยังนะซื่อกะคุนหุจักนี่แหละซื่อแถวบ้านแถวยังแล้วทีนี้เอ้ยกะหาังชาวาาไทยหันเคยเป็นมาคามาก,ก่าอนนะเขาก็คูนจักชาวไทยในนามลูกของเมในสันในเพ่งมาแลนั่งงนเะอ,องนะตัวนี้หมากหน่อยเยอะแยะโอ้ตัวนี้กายเด็กายเสริมโลกนะ่ะมาต่อ ต้นนี้น้หน่อยแตแน่นน้อยแน่นแนนนะเพีงยงเนาะกับกออ่านี่ดิยวสองสี่หกแปดสิบพุทธสิบแล้วเพียงเนาะแล้วก็เรือมาประมาณนี้แหละเกือบเกื่งโหลจะขีดอันนี้เรือมาประมาณสามขีดนะพนเพียงเนาะเรือมาประมาณสามขีดแล้วก็ทางลังเซาไทยนี่มันสิบโลนะเพีงยงเนาะเออห้ากระซีอ่าหาลูกค้านะเพีงยงเนาะหากซิมีคนซื้อสอยเซาไทยดอกเพราะว่าเซาไทยนี่ขี้ฤต อากลับบ้านหล้วกาแบบหลอกแคมทางชังเพราะวะ่าชาวไทยเห็นอ่าเคยไปคลายเครื่องให้เขาแล้กกาแบบแม่ชาวไทยปลูกผักคายเห็นนะเลยมันจะเป็นห่านอาหารห่านปิงปลาห่านปีหมูแล้วกหาห่านสมตาเราเพียงเนานะอืมแ่วนั้นนะและบรินนหารแม่ชาวไทยปลูกผักคลายปลูกผักปีหน้าเน่นปลูกผูเยื่อนเน่เห็นะกะเอาผักให้ส่งให้เขาได้เลยๆดอกเขากลับหจักแต่ว่าตอนนี้กะบสองสปีแล้วที่เขาบริปุผักเราเพงเนานะ ชาวไทยกะยังได้พบปะพ่อพันกับเขาอยู่เขากะซื้อสวยชาวไทยตลอดกี่ไดเนาะเออเพราะว่าเขากะซื้อสวยเขาเขากะซื้อสวยเขาแลยเปลี่ยนกันอยังประมาณนี้นะเพียนเนาะเออสวยเรืออสุนกันาลิกันเขาว่าเนาะบางทีเขาบ็ได้อยากดอกพี่น้องแต่ว่าเขากะหินเฮาแบบคลายเครื่องตากแดดตากลมหรือว่าแบบเขาอินดูเขานะเขาอินดูชาวไทยเขากะซื้อสวยนะเพียงเนาะเห็นเฮาอันดุมันโบช่างย่องตัวเองเลยแบบนี้ย่องตัวเองเลยนะพี่น้องเนาะ คือเขาเห็นแบบเฮาไปขายกูมือแล้วแบบบางทีแบบไปรุ่นสํำเฮาอะนะเขาแบบบอสชูเห็นวัยรุ่นสํำเฮานี้ไปไปเห็นแบบเฮาอะนะเขาตะกี้ว่าเออมันแบบมันดุมันมันนั่นนี่นี่นเองเนาะเออมันหาลูกค่าเป็นบอกว่าก็ลูกค้าลงับลกค้าได้นะเออเขาก็ซื้อซ่อนเพลงเนาะนี่แหละเขาบอกการเล่ากันหว่านเพลงเนาะย่องตัวเองแลวในหนึ่ง สิบตนะพี่น้องคนแรกที่อยากติดอ่อซื้อน้ำสาไทยกับทางาทางไลน์เดี๋เดนน้องเด้อทางไลน์เนาะทักทางไลน์ได้เลยเข้ามาหน้ากันนี่แหละพี่น้องตะวัน,วานสาไทยว่าว่ามีข่าวล้ายอย่างเนาะมีข่าวล้ายน่ะก็คือว่ามาของสาไทยแห็นได้ตายไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะสี่ตัวเนาะแม่ชาไทยอันสันนิษฐานเล้ว,ว่าเออที่เหมืแบบโรคระบาดอีเชียงมัง้งหรือว่ามาเท่านี้ไปแบบ ไปแบบไปหามาเทียงอื่นมาเทียงอื่นทีมันเป็นวอมันเป็นพญานะพี่น้องเออไปหลินไปสร้างไปเพื่อก็มาตัวอ,อื่นเลยเวลามาเทียงใต้พี่น้องอืมตายได้สี่โตภายในภายในสองอาทิต,ย,นะต,ต,ต,ย,ตย์นะพย่องเนาะเออโชคสมือตายโชคเสมือตายไปเสีนะภายในสองอาทิตย์นี่นะอย่างเนาะตายเอาแต่เอา,น,านีจจะมาในหน่วยตายอย่างเนาะส่วนมาถี่แข้งแห้งเนี่ยก็ยังเหลือแต่สามโตมีคุยมียุย่ยล้ะกั มีอันยังเกาะสื่อเผืนนะเมย์ชาวไทยตั้งนะแล้วนะรายการลืมไลยโตตะกี้มีว่าแปดเกาโตเกือบสิบโตเลยนะเขาก็มาจือสื่อเป็นไรเนาะบางเถื่อแบบนี่แล้วพี่น้องเมย์ชาวไทยก็ออกไปหน้าเรียบร,ยร้อยแล้วชาวไทยก็ได้เข้ามาแล้วพียงเนาะเขาก็จะได้ไปส่งมักม่วงให้ลูกค้าเขาก่อนเด้อมื่อนี้เนาะนี่ขอบใจไลายเด้อลูกค้าเนาะมื่อนี้สิบโลเบิร์แล้วยังเหรอไม่ยังยิง้มเขาบอก ส่องอ้วนอย่างนี้ขิวข่าวสวยสิไปปะแล้วเนี่ยค่ะไปปะก่อนเดอ้อตะแรงมาเดอ้ออืมชาไทยกับบอดี้ยูเฮือนนะเพียงเนาะบอดี้ยูอยู่เฮือน,น,น,นะออนมิเตป่ายก็ไป,ไปลูกกะลูกกะห้องหาเนาะเพียงเนาะคือสิบปอยากให้ไปบ่มีคนอยู่เฮือนแล้วก็เงาเนนะพียงเนาะขนาดอยู่สองโตได้นี่เนาะอืมชาไทยกับสีไปส่งมะม่วงให้ลูกค้าก่อนพูดแหละประมาณสี่โมงจังมาขอเฮือนนะเพียงเนาะภาวะเฮากับสิไปหาแม่ตู้เน่อนะไรไปเยี่ยมแม่ยาแม่ตู้อีกเน่นะเพียงเนาะ ฝากคนส่งนี่ก็มีออเดอร์หนึ่งเนาะแล้วกันตัวนี้หาเมนส่งของเกรดเซโนนะเพยงเนาะชาไทยกระต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่นเอฟซีล้วก็ลูกค้าทุกท่านเนาะที่ว่าผ่านเห็นคลิปนี้แล้วก็อุดหนุนชาไทยมาตลอดนะเพียงเนาะเอามามื่อใดกับางมือกัมือเดียวเบิร์ตนะเพียงเนาะบางบางเถื่อกับสองสามมือเบิร์ตนะเพียงเนาะแล้วได้กันแนวเ่าก็ยังมีลูกค้าเนาะลูกค้าเนาะยังมีลูกค้าสนับสนุนเราอยู่ บางบ่อนก็จะเป็นเครื่องโลบางบ่อนก็เป็นรูหนึ่งนะเพียงเนาะเค็งรูงส่วนใหญ่ก็แบ่งคายสําหรับคนที่แบบกินแบบกินคนเดียวหรอกินบูเบิร์ตหรือว่าบางคนก็บแบบมีงบสำนี่อยากกินสำนี่นะเนะพียงเนาะอดีดีผู้ใดกินหลายๆคนเนี่ยก็สั่งโลหนึ่งเลยเนาะกินกระหมู อาสัหรับคลิปนี้ชาวไทยกระซีจากลาพี่น้องไปเอฟซีไปก่อนเด้อเนานะขอไปฝากเครื่องก่อนขอไปส่งเครื่องให้อ่าลูกค้าก่อนมือหนาฮามาฮอกัอนใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะเนาะแต่ก็ขอบคุณที่เบิ่งจนจบคลิปเด้อมือหนาฮามาฮอกัอนใหม่บ๊ายบาย